สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ 16-30 กันยายน การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวตุลนะคะ ในเรื่องของการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินยังมาอยู่ในเรือนวินาศนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูแล นะคะในเรื่องเงินเรื่องทองด้วยเนาะนะคะ ในการ ใช้จ่ายอะไรก็ตามนะคะ ในการทำธุรกรรมทางด้านการเงินนะคะ ในการที่จะทำธุรกิจธุรกรรมหรือให้เงินใครยืมอะไรเงี้ยยังต้องระวังอยู่นะคะ ในส่วนของเรือนการงานเนี่ยดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนการงาน ต้องบอกว่า กำลังจะดีขึ้น นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเดินถอยหลังอยู่ นะคะตอนนี้มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างในเรื่องงาน แต่เดี๋ยวพอหลังวันที่ 13 กันยาเนี่ยนะคะทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายนะในเรื่องงาน อะไรที่มันเป็นอุปสรรคขัดขวางอะไรต่างๆ จะดีขึ้นนะคะ มาดูกันในเรื่องงานจากไพ่กันบ้างนะคะ ใบแรกคือไพ่ The Magician นะ ส้มมองว่าความเก่งของคุณ ความคิดของคุณต่างๆ จะนำให้คุณรอดนำพาให้คุณรอดจากสถานการณ์ นะคะต่างๆที่มันมีอุปสรรคได้เนาะนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงสติปัญญาที่ดี นะคะ การที่มีการปรับตัวมีไอเดียที่ดี แล้วก็งานที่ทำได้ดีคืองานเด่นเนี่ยก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับ ข้าราชการทหารตำรวจหรือครูอาจารย์ด้วยงานที่ต้องใช้สมองงานที่เกี่ยวกับทนายความ นะคะครูอาจารย์ต่างๆได้เลยนักธุรกิจก็ได้ คือปรับตัวเก่ง นะคะแล้วก็ใครที่กำลังเรียน ก็จะผ่านฉลุยได้ดีมากๆเลยนะคะ การเรียนการศึกษาการสอบบอกเลยว่าไพ่ใบนี้คือเขาเรียกว่าไพ่หัวดีแหละ นะคะไพ่หัวดีคิดอะไรก็ออก วางแผนล่วงหน้าก็เก่ง มองสถานการณ์ล่วงหน้าก็เก่งด้วยนะคะ คือเรียกว่าเป็นไพ่หมอดูก็ได้อาชีพหมอดูนะใครทำอาชีพหมอดูก็ทำได้ดี นะคะในเรื่องของ การงานนะคะจะฟื้นตัว นะคะสมองดีเนาะคิดอะไรก็ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่5เหรียญหัวกลับ คือการฟื้นตัวนะคะในเรื่องของงาน นะคะอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเคยแบบหน่วงหนักๆคิดอะไรไม่ออก นะคะจะฟื้นตัวดีขึ้น แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังคือการตามงานคือบางทีอะ เราไม่ละเอียด บางทีนะคะที่ต้องระวังเลยนะ คือเรื่องของการไม่ละเอียด Nine of Wands เนี่ยการสื่อสารที่ไม่สม่ำเสมอ การดูแลงานคือบางทีเราอาจจะมั่นใจในความเก่งเราเก่งก็จริงแต่อาจจะขาดความละเอียดรอบคอบ นะคะเพราะว่ามีไพ่7เหรียญขึ้นด้วย หัวกลับ เป็นไพ่ของการขาดการตามงานหรือขาดความละเอียดนะ คือเก่งแหละแต่ถ้าขาดความละเอียดงานก็ออกมาไม่ดีนะ คะเพราะฉะนั้นตามงานอย่างสม่ำเสมอนะคะดูแลงานรับผิดชอบงานอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ดูแลในเรื่องของความละเอียด นะคะเอาใจใส่ในเรื่องของสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะในการทำงานในการตรวจตราเอกสารหลักฐานในการเรียนในการทำงานนะ มันก็จะช่วยป้องกัน ในเรื่องนี้ได้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องการสื่อสารเนี่ย2ดาบหัวกลับนะคะให้ระวังการสื่อสารเป็นทอดๆการทำงานที่มันต้องมีการสื่อสารเป็นทอดๆอะค่ะ บางทีมันอาจจะผิดพลาดในช่วงใดช่วงหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะต้องถ้าเป็นทางเราเองทางชาวตุลเอง ก็อาจจะต้องเก็บหลักฐานเวลาที่มันงานมันผ่านเราอะ รับมาแล้วส่งไป ในการส่งต่อแบบนี้เราอาจจะต้องมีหลักฐานว่า มายังเราอะเป็นยังไงแล้วพอปล่อยออกไปอะมันเป็นยังไงปล่อยจากเราไปเป็นยังไงเพราะว่า เวลาถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเราจะได้มีหลักฐานว่า มันผิดที่เราจริงหรือมันไม่ได้ผิดตรงที่เราประมาณนั้นนะให้มีหลักฐานเอกสาร นะคะหรือรูปถ่ายหรืออะไรไว้เสมอนะ คะมันจะช่วยป้องกันได้นะคะคือเวลาที่ผิดพลาดจะได้รู้ว่ามันต้องแก้ตรงไหนมันผิดตรงไหนกันแน่มันผิดที่ใคร นะคะ ในช่วงปลายเดือนนะคะคุณจะเริ่มมองเห็น มีทัศนวิสัยที่ดีขึ้น นะคะทัศนวิสัยคือเหมือนเมฆหมอกในการทำงานอะ มันน้อยลง เริ่มเห็นแล้วว่าอะไรที่มันจะทำให้ดีขึ้นในเรื่องการทำงานต้องใช้แนวคิดแบบไหนความเหนื่อยหนักในการทำงานลดน้อยลง นะคะเรียกว่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยไหวแต่ตอนนี้ไหวละ มองเห็นมองลู่ทางในการทำงานลู่ทางในการทำธุรกิจ นะคะการจัดการบริหารในการทำงานของตัวเองทำได้ดีขึ้นเลย ใครที่กำลังมองว่าอยากจะ หาทำอะไรใหม่ๆธุรกิจใหม่หรืองานใหม่ก็จะเริ่มมองเห็นลู่ทางมากขึ้น พูดง่ายๆว่าดวงฟื้นนะคะฟื้นแล้วก็ดีขึ้นค่อยๆดีต้องบอกแบบนี้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับ การออกกำลังกายการเป็นเทรนเนอร์ต่างๆเนาะนะคะแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับ การรับเหมาก่อสร้างงานที่ต้องใช้กำลังนะคะหรืองานที่เกี่ยวกับ การก่อสร้างอะไรประมาณนี้เป็นผู้รับเหมาเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ในเรื่องของเงิน เนี่ย รู้นะคะ ชาวตุลรู้อยู่เต็มอกเลยว่าต้องใช้อะไรบ้างต้องจัดการวางแผนอย่างไรบ้างแต่บางทีเนี่ยมันขาดการจดบันทึกมันอยู่ในหัว พอมันอยู่ในหัวเนี่ยถึงเวลาใช้จริงๆอ่ะมันไม่เหมือนกับที่คิดเอาไว้ นะคะเพราะฉะนั้นให้ทำเป็นตารางหรือจดบันทึกน่าจะดีกว่านะคะหมดเงินไปกับอะไรบ้างการเดินทางหมดเงินไปกับการซ่อมแซมช่วงล่างของรถ นะคะแต่การเงินจะฟื้นตัวหมายถึงรายรับ รายรับที่เข้ามาฟื้นตัว นะคะหรือตัวเราเองเนี่ยแหละ นะคะที่สามารถที่จะ ประคับประคองในเรื่องเงินได้ดีขึ้นนะคะ เงินที่ได้ลงทุนไปพยายามอย่าลงทุนอะไรเพิ่มนะช่วงเนี้ยเพราะว่าถ้าลงทุนไปกว่าจะได้กลับมาเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นในการลงทุนอะไรเพิ่มเติมต้องค่อยๆแล้วแหละ นะคะอย่าลงทุนให้เยอะเกินไป นะคะ เพราะว่าถ้าลงทุนแล้วเนี่ยมีเกณฑ์เครียดนะ เครียดเลย นะคะเพราะว่ากว่าจะได้กลับมาเนี่ยมันช้านะคะ10ไม้เท้ามันช้านะเรื่องการลงทุนถ้าลงทุนไปเยอะๆเนี่ยกว่ามันจะได้กลับมา มันค่อนข้างช้า มันฟื้นตัวช้า มันหมายถึงว่าฟื้นตัวที่จะให้เราได้กำไรอะช้าแต่ถ้าเกิดว่าเราค่อยๆทยอยลงดีกว่า ค่อยๆทยอยลงทุน นะคะมันก็จะได้กำไรมามันก็จะ ถึงมันจะช้าแต่ว่ามันก็ ในสัดส่วนที่มัน ไม่เสียเยอะเกินไปเข้าใจใช่ไหมประมาณนี้นะคะ มองว่าภาระรอบตัวยังมีอยู่เยอะเนาะ นะคะเพราะฉะนั้นให้ดูแลเรื่องการใช้จ่ายเพราะว่าภาระปลายเดือน อาจจะเยอะกว่าเดิมได้ต้องบอกแบบนี้บอกให้เตรียมตัวกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพชาวตุลนะคะสุขภาพชาวตุล ให้ ระวังในเรื่องของการเดินทางที่เกี่ยวกับน้ำการขับรถในพื้นที่ชื้นแฉะหรือเกี่ยวกับทางเรือถ้าเลี่ยงได้ก็ขอให้เลี่ยงเนาะถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องช้าๆนะคะ โรคที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าความเครียดความกังวลแบบนี้ค่ะนะคะอาจจะต้องไปพบแพทย์เพื่อดูว่าอยู่ในระดับไหนหรือคนรอบข้างต้องให้กำลังใจนะคะ Queen of Wands นะคะสายตาแล้วก็เข่าขานะคะ Page of Swords หัวกลับมีเกณฑ์ที่จะโดนของมีคมนะ ระวังของมีคมเล็กๆน้อยๆผ่าตัดเล็กทำฟันอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะมีเกณฑ์ตรงนี้ โชคลาภนะคะ โชคลาภมาจาก The World มาจากเด็กหรือคนท้องนะ คะแล้วก็มาจากชาววันเสาร์หรือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะคะ Eight of Cups นะคะ มาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนต่างเพศ เป็นคนต่างเพศนะคะ หรือเพื่อนสนิทก็ได้ คอยติดต่อสื่อสารกันอยู่เป็นประจำ บางคนอาจจะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรืออยู่ห่างกัน แต่ว่าติดต่อพยายาม เหมือนเป็นลักษณะที่มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดนะคะ เลขนำโชคนะคะได้ 126 126 หรือ 026 นะคะ 126 หรือ 026 นะคะ ชาวตุลมาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้ากันบ้างค่ะ แนะนำอะไรนะคะ ในเชิงบวกให้กับชาวตุลเนี่ย discernment นะคะ เป็นในเรื่องของความรอบรู้ เอาจริงๆส้มมองว่าไพ่บอกว่าให้คุณเดินทางตามลางสังหรณ์ซึ่งก็เป็นประสบการณ์และความรอบรู้ของตัวคุณเองที่สั่งสมมา เพราะฉะนั้นเวลามองอะไรมองให้ละเอียด ใช้สติในการมองให้ดี ใช้เซนส์สิ่งที่สั่งสมมาเนี่ยเอามาปรับใช้เวลาจะทำอะไรจะลงทุนจะทำงานใหม่นู่นนั่นนี่ ก่อนตัดสินใจคิดให้รอบคอบและคิดให้ดี ใช้เซนส์หรือประสบการณ์ของตัวเอง นะคะนำมาดูสถานการณ์ล่วงหน้าส้มเชื่อว่าคุณจะมองออกนะคะ ตัวคุณเนี่ยแหละมองออกได้ดีกว่าคนอื่นนะ forgiveness นะคะ บางทีมันอาจจะมีเรื่องราว ความเครียดความเจ็บปวดอะไรบางอย่าง ที่โดนกระทำมาหรือเราทำผิดพลาดนู่นนั่นนี่เกิดขึ้นได้สำคัญก็คือต้องให้อภัย มันถึงจะไปต่อได้ ตัวเราเนี่ยแหละถึงจะไปต่อได้ ให้อภัยคนอื่นให้อภัยตัวเอง ใครที่ทำเราไม่ดี ให้อภัยแต่ไม่ต้องไปสุงสิง มันจะช่วยลดความ dark ความ ก้อน ที่มันเป็น toxic ภายในจิตใจทำให้เราตัวเบาเหมือนติดปีก พอติดปีกแล้วเนี่ย นะคะ ตัวเราเบา เราก็จะอยู่ในระดับที่สูงขึ้น จิตใจอะสูงขึ้น แล้วก็มีเวลาไปโฟกัสกับงาน นะคะของเราได้ดีขึ้นนะคะใจมันเบานะ นะคะหูไม่เบาใจเบานะคะ <laughs> ใจมันเบามันทำอะไรก็ดีนะคะ The best is yet to be นะคะ ส้มมองว่า คุณอาจจะคิดว่า ก่อนหน้านี้มันมีสิ่งดีๆมาแล้ว แล้วต่อจากนี้มันอาจจะไม่ได้มี เหมือนเดิม แต่จริงๆอะ สิ่งดีๆปังๆมากๆมันอาจจะกับบางคนมันอาจจะยังมาไม่ถึงแต่มันกำลังจะมาถึงนะ มันมีความปังมากกว่านี้รอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นจงอยู่ด้วยความศรัทธาและความหวังว่าตัวเราจะทำได้และลงมือทำมันด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะสิ่งที่ดีกว่านี้จะมาถึงคุณ นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังแบบฟื้นตัว เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆที่มากกว่านี้มันมาแน่นอน แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิด นะคะ แต่ขอให้คุณเชื่อเถอะเพราะว่าไพ่นางฟ้าบอกว่ามาแน่นะคะ ขอบคุณชาวตุลนะคะ ขอให้ชาวตุลมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ